สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดหมื่นไวย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เข้ามาก็เช่นเดิมครับ วัดต่างๆเนี่ยหลายๆวัดเลยนะ ที่มาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นวัดใหม่ทั่วไปนะ เห็นไหมก็เหมือนวัดตามหมู่บ้านตามท้องถิ่นทั่วไปอ่ะนะมีโบสถ์ใหม่ๆนะครับ แต่ความเก่าแก่คลาสสิกและเป็นโบราณสถานเนี่ยจะแอบอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวผมพาไปนะครับ ได้กล่าวกันไว้นะครับว่าที่นี่มีโบสถ์เก่าอายุประมาณสามร้อยปีเลยนะฮะ นี่ครับอันนี้เป็นภาพนะภาพที่ทางวัดติดไว้นะครับเป็นโบสถ์เก่าแบบนี้นะ เนี่ยในวัดเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ อย่างเงี้ย ให้บูชาเหมือนวัดใหม่ๆทั่วๆไปเลยครับตรงนี้ก็เป็น อุโบสถหลังใหม่ครับ สร้างขึ้นอยู่หน้าวัดเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลหรือว่าไม่ทราบเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่ามีความเก่าแก่อยู่ด้านในนี้ ก็มีเยอะเลยเหรอครับหลวงพี่
หลายตัวอยู่โยม
ครับ มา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  เดินมาถึงแล้วนะครับตรงนี้นะเป็นไงครับคลาสสิกไหมครับอุทกสีมานะ เนี่ยน้ำล้อมรอบเลยนะจัดไว้สวยงามมากที่วัดแห่งนี้ครับ เนี่ย โบสถ์เก่าแก่นะงดงามยังรักษาสภาพเดิมๆไว้อยู่นะแล้วก็เป็นโบสถ์กลางน้ำที่ไม่ค่อยได้เห็นนะปกติเราจะเห็นแบบกลางน้ำเช่นหอไตรกลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้โบสถ์กลางน้ำนะฮะแล้วเป็นโบสถ์เก่าด้วย เดี๋ยวพาไปชมเลยครับ
สวัสดีครับที่นี่คือวัดหมื่นไวย ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมโบสถ์กลางน้ำโบราณที่มีความสวยงามจากกาลเวลาที่ผ่านไปกว่าร้อยปี สันนิษฐานว่าโบสถ์หลังนี้น่าจะสร้างและสืบทอดมาตั้งแต่ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ โบสถ์หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไลเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทองทั้งองค์ แตกต่างจากวัดโดยทั่วไปที่มักจะสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธาน ด้านหลังอุโบสถเก่าหลังนี้เป็นห้องขนาดเล็ก มีการสร้างเจดีย์ไว้ภายใน ขนานนามกันว่าพระเกศแก้วจุฬามณี เป็นไปตามความเชื่อของพระเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วไว้ เป็นที่สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ปัจจุบันโบสถ์กลางน้ำหลังนี้ได้รับการดูแลโดยสำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมา เพื่อชะลอความเสียหายที่ผ่านกาลเวลามานานนับร้อยปี พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมาให้อยู่ยาวนานที่สุดครับ
ครับก็พาเข้าไปกราบสักการะแล้วก็ไปชมโบสถ์กลางน้ำครับโบสถ์เก่าแก่ที่วัดหมื่นไวยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่แนะนำนะสำหรับท่านที่ได้เดินทางมาที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแล้วเนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่ามาท่องเที่ยวถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ